คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากพูด แต่ก็ยังเลือกที่จะปิดปากตัวเองไว้อ่ะเป็นยังไง อะไรหรอ มาดูซิ มาดูกันค่ะ เขาก็มองคุณอยู่ไงคะ มองส่อง เหมือน อยากจะขยับเข้ามาหา แต่ก็มีคำว่าประวิงเวลา ใจนึงก็อยากเข้ามา อีกใจนึงก็ไม่อยากเข้ามา กลัวกลัวกล้ากล้ารีรีรอรอนะคะ อันนี้คือเคสที่อาจจะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เอออาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบ หรืออาจจะเป็นอาจจะเคยไม่น่ารักแล้วทำอะไรไว้อยากจะกลับเข้ามาก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าเคสที่อยู่ในความสัมพันธ์ล่ะค่ะ คุณอาจจะคิดว่าอืมเขาไม่ทำอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ย เออเมื่อไหร่จะอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามองอยู่ เขามองอยู่นะ เขามองแนวโน้มความเป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะประวิงเวลานะคะ เขาก็อยากจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่อาจจะแบบขอคิดพิจารณาอยู่ก่อน ไม่อยากจะรีบร้อนผลีผลามก็เป็นไปได้นะคะ ใดๆก็แล้วแต่คุณรู้ไหม ไม่ว่าจะเป็นห่างเหินกันไปยังอยู่ในความสัมพันธ์หรือ หรืออาจจะมองแบบอยากจะเข้ามารู้จักหรือเข้ามาจีบเขาบอกว่าความใจดีและความน่ารักของคุณน่ะมันทำให้เขาแบบใจบางบางเช่นอยู่ในความสัมพันธ์คุณน่ารักคุณดูแลคุณใจดีกับเขาตลอดคุณรู้ไหมบางบางทีคนบางคนอาจจะแบบหน้าตึงๆเหมือน <coughs> ด้านชาแต่เขาอยากจะบอกว่าเขาใจบางนะโอเคแล้วถ้าเป็นเคสความสัมพันธ์ที่ เก่าหรือห่างเหินกันไปเนี่ยค่ะ เขาอยากจะบอกว่า คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่คุณใจดีกับเขามันทำให้เขารู้สึกแบบ ใจละลายอะแล้วถ้าแบบว่าเคสที่แอบมองล่ะ เขาอยากจะบอกว่าเวลาที่เขาเห็นคุณน่ะแบบคุณอาจจะเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีหรือช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเขารู้สึกว่าคนนี้น่ารักจังเลยคนนี้ใจดีจังเลยคนแบบฉันอยากจะใกล้อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะพูดนี่ไงเพราะว่าเขาบอกว่าเธอรู้ไหมว่าความใจดีความอ่อนโยนน่ารักของเธอมันทำให้ฉันใจบางอืม มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากพูดแต่ก็ยังเลือกที่จะปิดปากเอาไว้ คุณมีเสน่ห์มากนะสำหรับเขา เอ่อคุณถ้าคุณดูมีแรงดึงดูดมากๆเลยค่ะแล้วบางทีเขาเห็นแล้วเขาก็อดใจ ยั้งใจไว้ไม่อยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งคนที่แอบมอง หรือคนที่ห่างเหินกันไป ยิ่งเวลาเขาเห็นคุณแบบ ไปทำอะไรแบบที่ตัวเองปรารถนา ไปมี passion กับแบบเช่น เป้าหมายของตัวเองเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วม แล้วเขายิ่งอยากจะใกล้คุณ อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณมากๆ คุณดูเอ่อคุณดูดึงดูดคุณดูแบบมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศแบบเย้ายวนมากๆเลย ในสายตาเขาแล้วก็ช่วงนี้ใครบางคนนะเขาอยากจะบอกว่าเขา ปรารถนาในตัวคุณมากเลยรู้ไหม เขาอยากจะให้คุณอยู่ข้างกายเขามากเลยอ่ะ อืม เนี่ย บางคนน่ะ นะคะ ไม่ว่าจะห่างกันไปหรืออาจจะด้วยระยะทางหรือความรู้สึก หรือก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่าไม่ค่อยพูด แต่เขาอะรู้เขาผูกพันกับคุณมากนะคะ เออเขาเหมือนเขาได้แบบรู้สึกถึงกลิ่นอายอะค่ะ ของคุณอยู่รอบตัวเขาเสมอ นะคะ อาจจะเป็นความคิดถึงมั้งคะที่ยังอบอวลในหัวใจ เออไม่ว่าจะห่างกันไปอยู่ในความสัมพันธ์แต่แบบแค่ไม่ได้เจอกันนะคะ หรือคนที่แอบมองแต่เขาแบบอาจจะคิดถึงหรือมีแต่เรื่องคุณในหัวในใจอะ่ะเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเขาฉันรู้สึกว่าเหมือนเราสองคนมีอะไรที่เชื่อมโยงกันฉันฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเธอที่อยู่รอบตัวฉันเสมอเลย ไม่รู้ยังไง ใครเอ่อมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากพูด แต่ยังเลือกที่จะปิดปากตัวเองเอาไว้ นะคะ เอ่อ ถ้าเขาอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ไม่น่ารักมาเนี่ย เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่เคยได้รับการให้ความสัมผัสเอ้ยสำคัญ หรือให้เกียรติขนาดนี้เลยจนกระทั่งได้มาเจอคุณ เขาบางทีเขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาคู่ควรกับการได้รับสิ่งดีจากคุณขนาดนี้เลยไหมนะคะสองถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เขาไม่น่ารัก เคยไม่ให้เกียรติกับคุณในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะนะคะเขารู้เขาอาจจะรู้สึกแย่นะนะวันนั้นที่เขาแบบทำอะไรเหมือนไม่ใส่ใจในความรู้สึกที่คุณให้ไม่ให้เกียรติกับความรู้สึกคุณด้วยนะคะ และณตอนนี้เวลาเนี้ยอันนี้เคสที่ห่างกันนะ คุณกลับมาให้เกียรติดูดูแลตัวเองอย่างดีมากขึ้นเขารู้สึกว่าคุณคงไม่ต้องการให้เขาอยู่ในชีวิตแล้วแหละ ในเมื่อเขาเคยปฏิบัติกับคุณอย่างไม่น่ารักนะคะอันนี้เคสที่ห่างกันไป แล้วก็เคสที่อาจจะแบบว่ามองมองอยู่แบบอาจจะไม่กล้าเพราะคุณดูเลอค่าดูดีมากเลยอะค่ะนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้เกียรติกับทุกคนนะ เท่าเทียมกันแล้วเขามองเขาอาจจะชื่นชมก็ได้ เคสที่แบบแอบแอบมองอยู่เนี่ยนะคะ อืม มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะพูดแต่ยังเลือกที่จะปิดปากเอาไว้ เอ่อ การที่ต้องทำให้คุณเสียใจอะค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เขาทำให้เขาเสียใจเหมือนกัน นะคะ การที่ทำให้คุณต้องใจสลาย เขาก็ใจสลายใจพังเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทนุถนอมนะคะ นี่ไง ฉันทำให้ตัวเองเจ็บ เมื่อฉันทำให้เธอเจ็บนะคะ เหมือนกับแบบว่า คุณเจ็บเขาก็เจ็บด้วย และยิ่งถ้าการกระทำนั้นมาจากเขาเองก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่าจะยังอยู่ในความสัมพันธ์หรือห่างกันไปนะคะ ยิ่งเคสที่ห่างกันไปอ่ะ บางคนนะ อยากจะถามด้วยซ้ำว่ามันสายเกินไปไหมอ่ะ ที่ฉันน่ะจะมาซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวเนี่ยให้กลับมาดีได้ดังเดิมด้วยนะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากพูด แต่ยังเลือกที่จะปิดปากตัวเองเอาไว้ เขาขอบคุณนะที่มีคุณในชีวิตนะคะ คุณน่ะอาจจะดูแลเขาเป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ ทั้งร่างกายและก็จิตใจแล้วก็ความรู้สึกต่างๆ และทำให้เขาอ่ะอยากจะเป็นคนที่ดูแลคุณได้ดีเช่นกันไม่น้อยกว่าที่คุณดูแลเขานะคะ สอง ถ้าห่างกันตอนเนี้ย แล้วไม่ได้เจอกันเขาแบบเขาอาจจะแบบว่าเธอดูแลตัวเองดีๆนะ สบายดีไหมนะคะ แล้วก็มีเคสนี้ด้วยค่ะว่าปกป้องใจตัวเองดีๆนะ อย่าเพิ่งไปเปิดใจให้ใครล่ะ อันนี้เคสที่อาจจะไกลกันห่างกัน กลัวว่าคุณจะแบบ ไม่ปกป้องหัวใจตัวเองจะไปเปิดให้กับใคร นะคะ อืม นี่ไง อย่า อย่าเพิ่งเดินไปจากฉันนะ นี่คืออย่างนี้ค่ะ อาจจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ยังอยู่ แน่นอนห่วง ก็ยังอยากให้คุณอยู่ อย่า ยังไม่อยากให้เดินไปไหน หรือแม้กระทั่งคนที่แอบมอง เขาก็แบบว่า เดี๋ยว ถึงฉันจะช้าหน่อยอะ แต่เธออย่าเพิ่งรีบไปไหนล่ะ เดี๋ยวรอฉันก่อน และสามเคสที่ห่างกันเลิกกันไปแล้วอะค่ะ ด้วย ด้วยความที่อาจจะยังห่วง เขาแบบว่า ถึงจะห่าง แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปกับใครนะ รอฉันก่อน รอให้ รอฉันก่อนให้โอกาสฉันก่อน แต่ก็กลัวเหมือนกันค่ะ อันนี้ อันนี้เคสที่ห่างเหินกันไป กลัวเหลือเกินว่าคุณจะปิดกั้นหัวใจจนไม่เปิดให้เปิดรับเขาแล้วก็เป็นได้ ไม่ใช่ไม่กลัว นะคะ แค่ไหนก็ตาม เขาแอบส่องมาก แบบเหมือนดูได้ค่ะว่าตอนนี้คุณมีใครวนเวียนเข้ามาในชีวิตนะคะ และอยาก อยากจะบอกด้วยว่าอย่าเพิ่งให้ใครเข้ามานะ ฉันมองเธออยู่นะคะ เออ มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากพูดนะคะ แต่ยังเลือกที่จะปิดปากตัวเองเอาไว้ อืม อุ้ย เขาว่า เขากลัวคุณทิ้งอ่ะ เออ เขาอาจจะทำแบบเหมือนแข็งแรง เธอจะอยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ ไม่สนใจ แต่จะบอกว่าเขากลัวคุณทิ้งเขานะ ยิ่งบางเคสที่ห่างกันไปแล้วเนี่ยค่ะ ทำไมเธอทิ้งฉันให้อยู่ตามลำพังล่ะ เธอลืมฉันได้ไง เธอปล่อยฉันได้ยังไงนะคะ หรือเคสที่ยังอยู่นี่ก็กลัวเหมือนกันนะว่าคุณจะทิ้งแบบ เออ ห่างเหินจากเขาไปอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องของตัวเอง บางครั้งจนมากเกินไปจนแบบกลัวว่าคุณจะไม่รอแล้วทิ้งเขาไป เขาไม่อยากให้คุณทิ้งค่ะ <laughs> เลยค่ะ อืม